ดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจะมาทำความสะอาดปลาทูนะคะ แล้วก็แปรรูปปลาทูไว้กินกันนะคะ วันนี้ซื้อปลาทูมาประมาณห้ากิโลมั้ง ปลาทูนี่เป็นปลาที่ทำความสะอาดง่ายนะคะ แต่ถ้าเราไปซื้อปลาทูที่เขานึ่งไว้อะเข่งหนึ่งก็จะแพงมากเลยนะคะ ดำไป เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ดำไป ไปกินนะคะ โอ้ช้อน เราจะมีไตปลาใส่ทั้งไส้ใส่ทั้งเหงือกไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นเกลือนะคะ เกลือก้อนใส่ลงไปนะคะ เกลือก้อนใส่ประมาณสองช้อนชาค่ะ เอ้ย สองช้อนโต๊ะ เราใส่เยอะมันจะเค็ม เราไม่ได้แยกออกนะคะ เราหมักทั้งหมดเลยค่ะ เราใส่หมักทั้งหมดเลย เราจะคนให้เกลือคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ เป็นอันนี้เป็น ไส้ปลาทูนะคะ เป็นไส้ปลาทูนะคะ เดี๋ยวมันแรงวันได้กินเดี๋ยวจะมาแล้วรีบคลุกก่อน คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ ใครจะเลือกเอาเฉพาะไตปลาก็ได้นะคะ เอาเหงือกทิ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่บ้านใช้ ทั้งหมดเลยอะค่ะ ปลาทูก็จะได้ประมาณเท่านี้ มันมีเหงือก มีปลากระพง มาสองตัว ผสมใส่กันเลย แมงวันเริ่มมาแล้วเริ่มไม่กินแล้ว ได้แล้วนะคะ คลุกให้เข้ากันพักไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวจะรับพัก ปลาไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปเอาโถมาใส่นะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ไปเอาโถมาใส่ก่อนนะคะ พักปลาไว้ก่อนค่ะ คลุกให้เข้ากันแล้วค่ะ ไหนที่เราจะเอาไปหมักไตปลานะคะ เราจะมาตากแดดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปพักให้มันเย็นหน่อยนึงนะคะ มาหมักไตปลาไว้กินกันนะคะ อันนี้ไตปลาหรือพุงปลานะคะ เป็นของปลาทูนะคะ แม่บ้านจะไม่ทิ้งนะคะ แม่บ้านจะใช้ทั้งหมดเลยค่ะ เอาทั้งหมดทั้งตับไตไส้พุงเลยค่ะ หมักเกลือไว้อะค่ะ คลุกเคล้าไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาตักใส่โถนะคะ หรือไห โถนี่เรา เอาไปตากแดดก่อนนะคะ หรือใครจะเอาไปพัชเจอไรโดยการนึ่งก็ได้ค่ะแม่บ้าน ล้างแล้วก็เอาไป ตากแดดนะคะ ตากแดด จัดๆแล้วกลับมาเอาพักให้มันเย็นนะคะ พักพอเย็นแล้วเราก็มาตัก อันนี้นะคะ ใส่ ไตไส้ปลาไตปลาใส่นะคะ เราจะไม่ทิ้งสักอย่างเลยนะคะ เราจะใส่หมดเลย ค่อยๆตักใส่ ก่อนจะทำนี่คือไส้ปลาไตปลานี่ก็ไปล้างให้มันหายเมือกก่อนนะคะ หรือใครจะล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้นะคะ ถนัดเนาะ ตักใส่จนหมดนะคะ เออเก็บไว้ได้ประมาณ จะกินได้ก็มา หนึ่งเดือนเหรอ หนึ่งเดือนถึงกินได้นะคะ อืม อืมเอา กินได้ตั้งหนึ่งเดือนหรือสองอาทิตย์ก็กินได้แล้วนะคะ แต่ให้ดีคือเก็บเป็นปีๆเลย ค่อยเอามากิน แล้วแต่บ้านใครสะดวกทำอ่ะเนาะ หกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช็ดเอาเนาะ ถ้าใครทำเป็นอยู่แล้วก็ไม่ยากอะเนาะ ขนาดยังเพิ่งจะหมักไว้ก็ยังหอมเลยนะเนี่ย ไม่คาวนะคะ ล้างดีๆ ให้เมือกปลาออก ใส่สายสะอาดออก ใส่หมักไว้นะคะ กินแล้วเราก็ค่อยตักออกมากองเนาะ เราค่อยเช็ดเอาใส่ไป โถเดียวนี่กินได้เป็นปีๆเลยนะ เพราะกินคนเดียวไม่ค่อยมีใครกินด้วยไง ที่บ้านซื้อปลามากินบ่อย เราต้องเออ ถ้าไม่ทอดให้แมวมั่งก็เก็บไว้กิน เอาเหงือกมันนะคะ มาดองไส้มันนะคะ มาดอง ส่วนมากก็จะทอดให้แมวกินเนี่ย พอทอดออกมาแล้วปรุงแล้วมันจะหอมแล้วคลุกข้าวให้แมว โอ้ยมันล้นไปนะเนี่ย ต้องใส่อีก เดี๋ยวมันจะล้นออกมาแค่นี้เนาะเดี๋ยวนี่ค่ะ ใส่แล้ว แล้วก็จับดองไว้นี่นะคะ เราจะปิดฝานะคะ เราจะปิดฝามันไว้ ฝามันไม่ไม่สนิท ฝามันปิดไม่สนิทนะคะ เราจะเอาอันนี้ มันไม่ค่อยแน่น มันแค่มันไม่มีเกลียวล็อกค่ะ มันแค่ครอบไว้เฉยๆ เราจะทำการเอาใส่ถุงนี่แหละ ไม่ให้ เดี๋ยวกลัวแมลงวันมาขี้ใส่ปากมัน แล้วก็เก็บไว้อุณหภูมิห้องธรรมดานี่นะคะ ตั้งไว้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ครบหนึ่งเดือน หรือสองอาทิตย์ก็เอามาทำกินได้เลย หรือถ้ายังไม่กินก็เก็บทิ้งไว้เป็นปีๆเลยค่ะ ยิ่งนานยิ่งอร่อยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เก็บไว้มันไม่มีเกลียวหรอก เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยว